บรรยากาศของตลาดเช้าสะพานยูงระนองค่ะเนี่ยคือบรรยากาศของตลาดเช้าจ้ะ แม่ค้าแต่ว่าแม่ค้านี่จะมากกว่าคนซื้อนะ บรรยากาศตลาดเช้า วันนี้มาเปิดตลาดเช้าสะพานยูงของสาอาหารใต้กันเด้อ ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้ากันไปเรื่อยๆนะคะ นี่แผงของสาอาหารใต้เอง ของสานี่จะเน้นกะปิเป็นหลักจ้ะ กะปิหรือว่าเคยแล้วก็ไข่ ไข่คู่กับเคยอ่ะเคยคู่กับไข่อ่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆน้องๆ ก็มีแผงผลไม
เอามาลานาเก็บลายเส้นตาแม่บุญ
้ นี่มันเป็นแผงผลไม้
เอาไปไหนคะ
ขาย ขายดีอ่ะผลไม้จะขายดี
ไปวัดเอาไปไหน
เขาก็จะทำเป็นแพ็ค
เอา ใส่เข้ากล่องให้เขา
อ๋อที่สองละเก้าไรอะน้อง
จ้า เอาไอ้
มีสับ
รวมกันก็ได้แต่ไม่เอามะม่วงไม่ได้เอามะละกอสับรสแล้วก็
มาลาก็ไม่มีน้องวันนี้มีมีสับดอก
อืม นี่
แก้วมังกร
เขาจะทำเป็นแพ็คอย่างนี้
ซึ่งก็ไอ้นี่ แกตะลูกหมู
แกงตึ้งก่อน
จะขายดี
แกตะลูกชมพูไม่เอา
จะขายดีมากจะขายดี
หมูใหญ่เกิน เอาแคนตาลูปสับรสแก้วมังกร
ใหญ่นี่ใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ใส่ในกล่องไง
มีลูกค้ามาสั่ง
มันเป็นน้ำด้วยแก้วนะ
เอาสับดอก
แคนตาลูป
แก้วมังกร
แก้วมังกร
แกแต่ลูกตามย่างสิบกล่องตัวที่
จ้าละ จ้านารักเอาไปให้เวลานารักกลับก็ได้
ได้ได้น้องได้
กี่โมงอะลืมท่ามแล้ว
เก้า
เก้าโมงเออโอเคเก้าโมงนะเก้าโมงถึงก็ได้เอาค่ะ
เก้าตีสิบตัวได้ได้ไหม
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้า ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวหมูหน้าหน้าหมูใช่ไหมเธอ
ข้าวเหนียวหมูใบตองจ้า
ข้าวเหนียวหมูใบตอง สวยไหม ข้าวเหนียวหมูใบตองนี่คือบรรยากาศตลาดเช้าเดี๋ยวจะจะพาไปถ่ายข้างในให้ดูนะไอ้นี่เอาเอาหน้าหน้านี้ก่อน เอาแผงเจ้าของก่อนแผงของสาก่อน กับเพื่อนกับน้องสะพานยูงจ้ะ
ข้าวเหนียวหมูจ้า
อ๋อมีเสียงเพลงก็เป็นแผงผลไม้ของตลาดเช้า
ไรแกถูตั้งแต่จ้องไปถึงตั้งแต่จ้องแล้ว จ้าวันนั้นแหละ มาเป็นเดือน
มาดูบรรยากาศตลาดเช้า เดี๋ยวไปให้ดูขนมเจ้านี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสังขยา ขายข้าวเหนียวสังขยาลงโรงงานหน่อย มาดูข้าวเหนียวสวย เนี่ยข้าวเหนียวเจ้านี้จะขึ้นชื่อนะของระนองของตลาดเช้าสะพานยูงข้าวเหนียวเจ้านี้จะขึ้นชื่อที่สุด ก็มีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวเหลือง ข้าวเหนียวขาว หน้ากุ้งหน้ากระเฉดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ หน้ากุ้งหน้ากระเฉดหน้าปลา หน้าสังขยา บรรยากาศตลาดเช้าจ้า ดูไปเรื่อยๆนะเธอจะได้ดูบรรยากาศตลาดเช้า เช้าๆก็ก็ก็จะมีมีมีลูกค้าแล้วแหละจ้ะ แม่ค้าก็ ตื่นกันเช้าเช้า
ไม่ต้องใหม่อัน
อันนี้อาหารทะเล
ตัดมาให้
ติดกับมันปีพินนะนะ ฮัลโหล
นี่
ขายหมูปิ้งนะคะ
จ้า
มาอุดหนุนนะคะ อร่อยค่ะ
ของตลาดเช้า สะพานยูงเห็นไหม
อ๋อ
นี่เขาเรียกหมูปิ้ง
นมสดค่ะ
เออข้าวเหนียวหมูปิ้งนมสดจ้า ไม้ละสิบบาท
อร่อยนะคะสะพานยูงตอนเช้าค่ะ
เขาเขาย่างแบบไร้ฟันนะเธอ
ค่ะ
ไม่มีฟันรบกวนเพื่อน
อ่าใช่ ใช่ น่ากิน
ย่างย่างแบบไร้ฟันไม่มีมลภาวะ
ไร้ฟันเตาปิ้งเตาปิ้งไร้ฟัน
ลงทุนสักหน่อย
<laughs> เตาปิ้งไร้ฟันค่ะ
ใช่ หมูย่างนมสด
จ้ะ หมูย่างนมสด
ใช้เตาปิ้งไร้ฟันนะเธอไม่รบกวนเพื่อนเลยละค่ะ
ใช่แล้วสวยๆ มากินได้ค่ะ
สวยมาก ไม่มีฟันที่รบกวนใคร
อร่อยด้วย
เนี่ยทำแบบปลอดปลอดปลอด
แม่ค้าก็สวย
ปลอด เขาเรียกว่าปลอดมลภาวะ
ใช่
ไปก่อน ถ่ายแม่ค้าก่อน นี่ผักเลี้ยง
มะละกอแกงส้มจ้า
เอามะละกอแกงส้มแม่ค้าว่า
มะละกอแกงส้มจ้าแดงๆสวยๆทำพร้อมแกงเลย
แกงส้มกับกุ้ง นี่ผักเหลียง
พร้อมแกงได้เลยจ้า
เธอเธอดูราคาผักเหลียงวันนี้สิจ๊ะ นี่ก็ไข่พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยไง จะเอาถ่ายให้สุดตลาดเลยวันนี้จะให้ดูสุดตลาดเลย นี่พวกปลา นี่ปลาคลุกขมคลุกขมิ้นพร้อมทอดจ้ะนี่ทอดได้เลย ทำเรียบร้อย เอาตามราคาน้ำหนักกัน ตามราคาน้ำหนัก ปลา นี่เพลนกันไปยาวๆไปจับเนี่ยบรรยากาศของตลาดเช้า คนก็ยังไม่เยอะนะ มีเสียงเพลงด้วยล่ะ นี่เป็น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 แผงขายของพวกเนี้ยกับข้าว ตัวเด็ดก็คือแมงดาไม่มีแล้วเลย
แมงดาทั้งนี้นี่
อืมจะให้และให้เลยนี่ ของแปลกเธอ
อ๋อ
อะไรนะเรดิต
เดี๋ยวดิ
เอาเอาสักสามขีดเอาเอาเอาช้างไว้ให้สามสิบเดี๋ยวมาเอาเรดิตเรดิตฉันจะกินของแปลกฉันไม่เคยกิน เนี่ยให้ดูบรรยากาศตลาดเช้า และตรงนี้มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า วังเจ้าเมืองระนองสมัยก่อนนะจ๊ะแต่ข้างในนี่ก็เป็นลูกๆหลานๆก็อยู่นะ นี่นี่จะให้ดู อันนี้แม่ค้าเขาบังซะแล้ว ค่ายเจ้าเมืองระนอง ค่ายเจ้าเมืองระนอง ที่ฉันมาถ่ายตอนเช้าเช้าเช้า แม่ค้าก็จะขายของกันริมริมริมค่ายเจ้าเมืองเนี่ยจ้ะ ริมค่ายมันเป็นค่ายเก่าสมัยก่อนนะจ๊ะ ของเจ้าเมืองระนอง
ลงอีกแล้ว
เจ้าเมืองระนอง
สบายใจจริงนะเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นส่วนมากเป็นอาหารทะเลทั้งหมดจ้ะ เป็นอาหารทะเลทั้งหมดเป็นอาหารทะเลจ้ะ เป็นพวกปลาแห้งพวกกุ้งพวกหอยพวกปูพวกนี้จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ไปดูปลาสดๆเป็นของทะเลทั้งหมดโซนนี้จ้ะเป็นอาหารเป็นกับข้าวเป็น เป็นอาหารทะเล ปลาทู เจ้านี้ขายปลาทูเป็นหลักคนรอเนี้ย โอเคนะ
ครับผมปลาสดนะพี่
ปลาสดๆเขาบอกว่าปลาสด
อ่าจะดูได้เลยครับนี่ทูสั้นนี่ทูลังนี่ทูลัง
ๆในทูสั้นนี้เขาเรียกทูสั้นใช่ไหม
นี่ทูสั้นนะครับ นี่ครับที่หมหาชัยใช้หน้าคอคอหักนะครับ ตัวนี้นะครับ
อืมนี่
นี่ครับผม
เออเออ นี่ทูสั้นนะเธอตัวนี้ตัวขึ้นชื่อ
อ่า เพิ่งจะมายังมีมือยังสดสดอยู่
ไอ้นี้เขาเรียกปลา
ปลาทูลังนะครับ
ปลาทูลัง
ครับผม
ปลาทูลัง
อ่า หมายไอ้
ใช่
ฝั่งนู้นก็จะเรียกปลาโม่งของระยอง
ไหน
ตัวนี้แหละ
อืม
โอ้
โอเคขอบคุณมากจ้า
ครับผม
อันนี้ก็เป็น เนี่ยเป็นอาหารทะเลทั้งหมดโซนนี้จ้ะ อันนี้ก็พวกกุ้ง กุ้งชาวบ้านเขาหามาได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็มาขาย เขาเรียกกุ้งสองน้ำใช่ไหม
จ้ะ
กุ้งน้ำกร่อยใช่ไหมอยู่น้ำจืดบ้างน้ำเค็มบ้างไอ้กุ้งพวกนี้อะจ้ะ
นี่กุ้งทะเลจ้ะนี่กุ้งน้ำเค็ม
นี่ปลาเล็กปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยเพื่อนลงกันเยอะแยะนะ อันนี้ปลาอินทรี อินทรี นี่ก็เป็นโซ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 นอาหารทะเลทั้งหมด โซนอาหารทะเลทั้งหมดจ้า แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
แก่เกินอ่ะผม
แต่ไพ่มันเยอะ
ฉันเจอปูแล้วเธอ
ไปเยอะอ่ะ
ดูว่าฉันไปเอาทำทำเมนูอะไร
ตัวนี้ไม่ไม่สุก
นี่ปูเนื้อ
แน่ๆอันนี้
ที่บ้านคุณมีใครกิน
นี่ปูเนื้อตัวใหญ่ๆ
ผัดผัดพริกไทยดำอร่อย
ร้อยแปดสิบบาท
อุ้ย
เช็ดมือหน่อยลูก
เอา
ฉันขอปูเนื้อแล้วกันวันนี้นะ ขอปูเนื้อไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวคอยดูกันเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอปูเนื้อ ขอปูเนื้อจ้ะ คอยดูตอนต่อไปว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ได้ปูมาแล้ว คอยดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆ
ไพ่มันเยอะ
ช่องน้อยๆจ้า
ดูว่าฉันไปเอา
ทำเมนูอะไร
ตัวนี้ไม่ไม่สุก
นี่ปูเนื้อ
แน่ๆอันนี้
ที่บ้านคุณมีใครกิน
นี่ปูเนื้อตัวใหญ่ๆ
ผัดผัดพริกไทยดำอร่อย
ร้อยแปดสิบบาท
อุ้ย
เช็ดมือหน่อยลูก
เอา
ฉันขอปูเนื้อแล้วกันวันนี้นะ ขอปูเนื้อไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวคอยดูกันเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอปูเนื้อ ขอปูเนื้อจ้ะ